نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ชี้แนะ แนวทางเบื้องต้น ที่จะทำให้เรานั้นได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ให้ได้เข้าสวรรค์ของพระองค์ แนวทางตรงนี้ มีอยู่ประมาณ 4-5 ประการด้วยกัน ประมาณ 4-5 ประการด้วยกันที่ ควรสำหรับผู้ศรัทธาทั้งหลายที่จะต้องนำเอาเขาเรียกว่ามุกอดดิมาตแนวทางเบื้องต้นที่เราปฏิบัติแล้ว แนวทางเหล่านี้แหละ ที่จะนำไปสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความเมตตาของพระองค์ หะดีษบทนี้บันทึกโดยท่าน อิหม่ามติรมีดีรายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านอบูฮุรอยเราะห์ได้รายงานอย่างนี้นะครับกุลตุ ยารอซูลุลลอฮ์ โอ้ ท่านรอซูลุลลอฮ์ อันนี้เป็นคำกล่าวที่ท่านอบูฮุรอยเราะห์ได้กล่าวกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อินนีอิซารออัยตุกะตอบัตนัฟซี วะกุรรัตไอนี แท้จริงฉันนั้นเมื่อฉันเห็นท่านโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ ฉันเห็นตัวท่านฉันเห็นใบหน้าท่านเนี่ยมันทำให้ใจของฉันนั้น รู้สึกปลื้มปริติรู้สึกดีใจรู้สึกเป็นสุขใจอย่างบอกไม่ถูกอัลลอฮ์ นี่ความรู้สึกความรักที่บรรดาซอฮาบะห์มีกับท่านรอซูล พอเห็นท่านรอซูลปั๊บใจมันเป็นสุขยังบอกไม่ถูกวะกอรัตไอนีหมายความว่า มันทำให้ดวงตาของฉันนั้นเนี่ย อะไรนะครับท่านนบีเนี่ยเป็นที่เย็นตาเย็นใจสำหรับฉัน เป็นที่ชื่นตาชื่นใจสำหรับฉัน เห็นท่านนบีปั๊บเนี่ยมีความสุขยังบอกไม่ถูกเห็นท่านนบีปั๊บสุขใจยังบอกไม่ถูกนี่คือความรู้สึกที่ท่านอบูฮุรอยเราะห์มีกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซอฮาบะห์บางคนนี่หนักไปกว่าท่านรอซูลหนักไปกว่าท่านอบูฮุรอยเราะห์นะครับ บางคนเนี่ย ท่านหญิงไอชาบอกว่ามีชายคนหนึ่งนะครับจากชาวอันซอรไปหาท่านรอซูลแล้วก็บอกว่า โอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์แท้จริงฉันน่ะรักท่านมากเหลือเกิน รักท่านมากกว่าครอบครัวมากกว่าทรัพย์สินมากกว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกดุนยานี้ ยามใดที่ฉันนึกถึงท่าน ฉันไม่สามารถที่จะอดรนทนอยู่ในบ้านได้ ไม่สามารถที่จะซอบัตอยู่ในบ้านได้ต้องออกจากบ้านนะมาที่มัสยิดของท่าน แล้วก็มาเห็นใบหน้าของท่านแล้วฉันก็สุขกายสุขใจจริงๆ ความรู้สึกแบบนี้เนี่ยท่านอบูฮุรอยเราะห์ถ่ายทอดมาชายคนหนึ่งชาวอันซอรถ่ายทอดมาตามการรายงานของท่านหญิงไอชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮา ถ่ายทอดความรู้สึกตรงนี้ออกมาพี่น้อง เราได้รับประโยชน์อะไรพี่น้อง เราได้รับประโยชน์ตรงนี้ตรงที่ว่านี่คือความรักอันบริสุทธิ์ที่เหล่าบรรดาซอฮาบะห์มีต่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะว่าความเป็นจริงมันปฏิเสธไม่ได้นะ เราในเวลารักภรรยาของเราในตอนต้นๆเห็นไหมพี่น้อง อัลลอฮ์พอเห็นหน้าปั๊บเนี่ยมันสุขใจยังบอกไม่ถูก ใช่ไหม ไม่ต้องเห็นหน้าเราบางทีเนี่ยคนสมัยก่อนเขาเล่าให้ฟังนะอัลลอฮ์เวลารักใครสักคนหนึ่งเนี่ย มันรู้สึกห่วงหามันรู้สึกทรมานถ้าหากว่าไม่ได้เจอหน้า เดินผ่านหน้าบ้านนางเนี่ยเห็นผ้าถุงแขวนอยู่หน้าบ้านนั้นก็สุขใจแล้วแค่เห็นผ้าถุงนี่ก็ดีใจแล้วสุขใจแล้ว นี่คือคนที่มีความรักกันอย่างแนบสนิทเป็นความรัก นะครับที่มีต่อกันและกันท่านอบูฮุรอยเราะห์ก็รักท่านนบีพอเห็นท่านนบีปั๊บเนี่ยอบูฮุรอยเราะห์รายงานว่า ตอบัตนัฟซีใจของฉันเนี่ยมีความสุขเหลือเกิน ท่านเป็นที่ชื่นตาชื่นใจแก่ฉันเหลือเกินโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ ท่านอบูฮุรอยเราะห์ก็ถามท่านนบีอย่างนี้นะครับฟาอัมบินีอันกุลลิชัย จงบอกฉันหน่อยเถอะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะมันมาได้ยังไง มันมีขึ้นมาได้ยังไง แน่นอนอบูฮุรอยเราะห์ คงต้องรู้แล้วนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอัลลอฮ์สร้างแต่มันมายังไงอ่ะสงสัย ท่านนบีก็บอกว่ากุลลุชัยอินคุลิกอมินมาอิน ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นถูกสร้างมาจากน้ำมนุษย์เนี่ยถูกสร้างมาจากน้ำต้นไม้ถูกสร้างมาจากน้ำในเบื้องต้นนะหลังจากนั้นก็เกิดปฏิกิริยาเป็นไปสิ่งที่อัลลอฮ์ได้กำหนดให้เป็นวิถีของมันมันก็เติบโตเป็นต้นไม้เป็นอะไรต่างๆทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างถูกสร้างมาจากน้ำก็แหละท่านอบูฮุรอยเราะห์ก็กล่าวถามนะครับกุลตุยารอซูลุลลอฮ์ ยารอซูลุลลอฮ์ อัมบินีอันอัมรินอิดาอะคอสตุบิฮิดะคอลตุลญันนะห์โอ้โหถามเรื่องเด็ด ถามเรื่องเยี่ยมยอดเหลือเกินนะครับ เราเองก็อยากจะถามท่านรอซูลแบบนี้เหมือนกันเผอิญท่านรอซูลท่านอบูฮุรอยเราะห์เนี่ยถามท่านรอซูล เป็นผลให้มาให้ความรู้ตรงนี้มาถึงตัวเรา ท่านอบูฮุรอยเราะห์ถามท่านรอซูลอย่างนี้นะครับโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ ช่วยบอกฉันหน่อยเถอะ ถึงภารกิจบางอย่าง ที่ท่านรอซูลนะครับมอบหมายให้ฉันทำเนี่ยถึงภารกิจบางอย่างที่ฉันทำแล้ว ฉันจะได้เข้าสวรรค์ โอ้ท่านรอซูลบอกฉันหน่อยเถอะถึงภารกิจบางอย่างที่ฉันทำแล้วเนี่ยจะทำให้ฉันได้เข้าสวรรค์ของพระองค์ในวันกิยามะห์ โอ้โห ถามท่านรอซูล ถามท่านรอซูลว่าจะทำยังไงให้ได้เข้าสวรรค์ช่วยสรุปหน่อยช่วยบอกฉันหน่อยอัลลอฮ์เป็นคำถามที่โดนใจเราก็อยากจะเข้าสวรรค์ใช่ไหมพี่น้อง อยากจะรู้จากท่านรอซูลใช่ไหมว่าทำอะไรแล้วเป็นเรื่องพิเศษพิเศษมันที่จะเป็นทางลัดไปสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์ โดยเฉพาะเราที่อายุมากๆแล้วเนี่ยเราก็หวังเหลือเกินพี่น้อง อยากที่จะให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เราได้ทำอะไรบางอย่าง ที่มันง่ายๆแล้วเราจะได้เข้าสวรรค์ท่านอบูฮุรอยเราะห์ก็มีความต้องการแบบนี้เนี่ย โอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์บอกฉันหน่อยเถอะทำอะไรแล้วได้เข้าสวรรค์ ก็ละท่านนบีบอกอย่างนี้นะ อิฟชุสสลาม จงกล่าวสลามแก่ผู้คน ใครก็ตามที่เราเห็นว่าเขาเป็นมุสลิม กล่าวสลามกับเขา จะรู้จักเขาหรือไม่รู้จักเขาไม่ใช่ประเด็น ถ้ารู้ว่าเขามีคุณลักษณะที่โอ้คนนี้เป็นมุสลิมแน่นอนแต่งตัวอย่างนี้เป็นมุสลิมแน่นอนให้สลามกับเขา ให้สลามกับเขา จึงจะเห็นได้ว่ามุสลิมเนี่ยเวลาไปเจอกัน พูดกันคนละภาษาบางคนพูดอุรดูอังกฤษมาเลมาลายูไทยพม่าเขมรลาว ถ้าเรารู้ว่าแต่งตัวลักษณะที่บ่งบอกให้รู้ว่าคนคนนี้เป็นมุสลิมแล้วก็ เขาจะให้สลามต่อกันและกัน นี่คือปฐมทัศน์หรือว่าจุดเริ่มต้นที่จะนำผู้ศรัทธาทั้งหลายไปได้รับความเมตตาของอัลลอฮ์ให้ได้เข้าสวรรค์ของพระองค์ เพราะท่านอบูฮุรอยเราะห์เนี่ยถามท่านรอซูลนะครับว่า จงบอกฉันหน่อยแต่อันอัมรินอิดาอะคอสตุบิฮีดะคอลตุลญันนะห์บอกให้ฉันได้ทำภารกิจ บางสิ่งบางอย่างเมื่อฉันทำมันแล้วด้วยการยืนหยัดฉันจะได้เข้าสวรรค์อันแรกนบีบอกว่าให้กล่าวสลามแก่ผู้คน อันที่สอง วะอัตอิมุตตะอามวะอัตอิมิตตะอามจงให้อาหารแก่คนยากคนจน เลี้ยงอาหารแก่คนยากคนจน นี่แหละเป็นหนทางที่จะได้เข้าสวรรค์ เป็นหนทางที่อัลลอฮ์จะเมตตาให้ท่านเนี่ยได้เข้าสวรรค์ ยากไหมพี่น้อง อาจจะยากสำหรับคนบางคนที่ไม่มี แต่สำหรับคนที่มีเนี่ยพี่น้องสมทบทุนได้ไม่มีปัญหา นั่งรับบริจาคในบางคนบริจาคมา50 บาท บางคนบริจาค100อัลลอฮ์เล็กๆน้อยๆอย่างนี้ก็บริจาคได้พี่น้องเพื่อที่จะสมทบทุนมาเลี้ยงอาหารเด็กกำพร้าสมทบทุนมาเลี้ยงอาหารคนยากคนจน สามารถที่จะทำได้โดยกันทั้งสิ้นพี่น้อง เมื่อเราสามารถที่จะทำได้นี่นะพี่น้องควรอย่างยิ่งที่เราจะต้องทำแบ่งปันอาหารซึ่งกันและกัน ไม่ต้องมาก อินทผลัมเม็ดหนึ่งแบ่งปันกันก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันกันแล้ว ผมเห็นนะคนอาหรับเวลาไปทำอุมรอน จะเป็นวันจันทร์ถึงวันพฤหัสวันจันทร์กับวันพฤหัสเนี่ยนะครับ2 วันเนี่ยเขาก็จะมีการถือศีลอด บางคนเอาอินทผลัมมาครึ่งกิโลนะแจกคนนี้เม็ดคนนี้เม็ดหนึ่งคนนี้เม็ดหนึ่งเหลือไว้ตัวเองเม็ดหนึ่ง นั่นคือการให้อาหารนั่นคือการแบ่งปันอาหารแล้วพี่น้อง นี่บ้านเราไม่ค่อยเจอบรรยากาศแบบนี้นะ บรรยากาศแบบนี้ไม่ค่อยเจอ ลองทำดูบ้างก็ได้พี่น้องหลังจากละหมาด มักริบเสร็จเรียบร้อยแล้วมีอินทผลัมสักหน่อยนะแจกคนละเม็ดละเม็ดเอาอย่างดีๆหน่อยนะ ก็แจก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 กันนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราสามารถที่จะกระทำได้ อ้าวต่อมาท่านนบีสอนอะไรอีก วะซิลิลอัรฮามโออบูฮุไรเราะห์จงเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติ จงเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาตินี่คือหนทางที่จะนำท่านเข้าสู่สวรรค์ของอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์เครือญาติตัดขาดไม่ได้นะ ตัดขาดกับเครือญาติโทษสูงเหลือเกินพี่น้อง บางหะดีษหรือหะดีษบางบทเนี่ยท่านนบีบอกเอาไว้หนักมากนะครับลายัดคุลุนญันนะตะกอติอุรอฮิม ไม่ได้เข้าสวรรค์คนที่ตัดขาดกับเครือญาติไม่ได้เข้าสวรรค์ อันนี้ก็เลย มีคนถามเอาแล้วเครือญาติที่มันทำตัวไม่ดีอะทำไมตัดไม่ได้เหรอ ทำตัวไม่ดีเราก็อย่าพึ่งเข้าไปคบหาสมาคมกับเขาขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้แก่เขาวันใดที่เขาป่วยเข้าไปเยี่ยมเขาแล้วก็ถือโอกาสตักเตือนเขา อย่าไปตัดขาดอย่ามีจิตสำนึกตัดขาดกับพวกเขา เขาไม่ดีก็อย่าพึ่งคบเขาในระยะหนึ่ง พอเขาป่วยเขาต้องการการช่วยเหลือตรงนั้นโดดเข้าไปเอาการช่วยเหลือไปให้เขาแล้วก็สอนแล้วก็บอก นี่คือการเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติพี่น้อง เครือญาติตัดขาดไม่ได้นะอันตรายอย่างมากทีเดียวหะดีษบอกเอาไว้หนักมากผมไม่ได้พูดเองนะ เดี๋ยวจะหาว่าโอ้ผมพูดแรงตัดขาดกับเครือญาติก็ไม่ได้เข้าสวรรค์นี่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเอาไว้อย่างนี้จริงๆพี่น้อง อย่าตัดขาดกับเครือญาติเพราะการตัดขาดกับเครือญาตินั้นโทษหนักถึงขั้นอัลลอฮ์ไม่ให้ได้เข้าสวรรค์ของพระองค์ในวันกิยามะห์ ถ้าอยากจะเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์จงเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติพี่น้องนี่หะดีษนี้บอกเอาไว้ วะกุมบิลไลลวันนาซุนิยาม วะกุมหมายถึงจงยืนขึ้นในยามค่ำคืน วันนาสุนิยามในสภาพที่ผู้คนนั้นกำลังหลับไหล แปลว่าอะไรครับ แปลว่าลุกขึ้นละหมาดตะฮัจญุด ในยามค่ำคืน ในยามดึกดึกในตอนท้ายๆของกลางคืนที่ผู้คนกำลังนอนหลับไหล ช่วงนั้นเวลานั้นนั่นแหละ ให้ท่านลุกขึ้นยืนเพื่ออัลลอฮ์ยืนละหมาดเพื่ออัลลอฮ์ตะฮัจญุดเพื่ออัลลอฮ์ หนทางทั้งหมดตรงนี้นะ ตัดุคุลุนญันนะบิสลามท่านจะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ด้วยความปลอดภัย นี่คือเบื้องต้น ถ้าเราเอาจริงเอาจังกับสิ่งต่างๆเหล่านี้มีอะไรบ้างกล่าวสลามกับผู้คนให้อาหารแก่คนยากคนจนเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติละหมาดซุนนะห์ละหมาดตะฮัจญุดในยามค่ำคืนสี่รายการพี่น้อง สี่รายการเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเมตตาเรา ให้ได้เข้าสวรรค์ของพระองค์ในวันกิยามะห์ พอเรารู้แล้วหนทางที่เราจะได้เข้าสวรรค์ ยากไหมพี่น้อง เอาบางรายการอาจจะยากสักนิดหนึ่งเช่นการเลี้ยงอาหารแก่คนยากคนจนแต่ก็ มีเท่าไหร่ก็พยายามทำ100ทำได้50 บาททำได้สมทบทุนทำกับเขา เนี่ยลองทำตรงนี้ดูนะครับ ลองจริงจังอยู่กับหนทางที่นบีบอกว่าจะได้นำเราไปสู่สวรรค์ของอัลลอฮ์จะได้นำเราไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์ให้ได้เข้าสวรรค์ของพระองค์ในวันกิยามะห์ลองทำให้มันจริงจังดูสิ เราเนี่ยบางทีทำอะไรก็ตามแต่เลาะแหละหมดเลย ละหมาดตะฮัจญุดไม่ค่อยได้เท่าไหร่ถือศีลอดไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่นักละหมาดก็จำเอาจำเอาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราลองจริงจังอยู่กับสิ่งที่ท่านรอซูลบอกสักรายการหนึ่งอย่างตรงรายการตรงเนี้ย ที่อบูฮุรอยเราะห์ถามท่านนบีบอกว่ายารอซูลุลลอฮ์บอกฉันหน่อยเถอะอัมบินีอันอัมรินบอกฉันหน่อยเถอะถึงภารกิจ ที่ฉันยึดปฏิบัติอย่างจริงจังแล้วฉันจะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ เนี่ยสี่รายการที่นบีบอกเอาไว้ เป็นปฐมทัศน์ เป็นรายการเบื้องต้นที่สามารถทำได้ไม่ยากนะ กล่าวสลามกับผู้คนเลี้ยงอาหารคนยากคนจนเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติแล้วก็ละหมาดสุนนะห์ในยามค่ำคืน สี่รายการนี้พี่น้องครับ เป็นสี่รายการที่พยายามหล่อหลอมให้เกิดขึ้นกับพฤติกรรมของเรา เพราะพฤติกรรมตรงเนี้ยเป็นพฤติกรรมที่จะนำเราไปสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์มีใครบ้างที่ไม่ต้องการเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ไม่มี เราต้องการเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์และหนทางที่จะนำเราไปสู่สวรรค์ของอัลลอฮ์นั้นมีหลายหนทางลองจริงจังกับมันสักเรื่องหนึ่ง ลองจริงจังกับมันสักภารกิจหนึ่ง ตรงนั้นแหละทำให้มันจริงจังและบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์มันจะยากลำบากขนาดไหนฉันจะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปสู่การปฏิบัติต่อมันให้ได้ แล้วเราก็จะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะครับ ให้เรามุ่งมั่นด้วยความจริงจังแล้วก็จริงใจต่ออัลลอฮ์สักภารกิจหนึ่งที่จะทำให้เราได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ให้ได้เข้าสวรรค์ของพระองค์ในวันกิยามะห์นะครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.